สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร นาท่อม รหัสนักศึกษา 6411135028 เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช คณะครุศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอคลิปวิดีโอเป็นการ์ตูนพลาสติกนะครับ เป็นการทำการ์ตูนเพื่อให้เห็นถึงการป้องกัน การระวังจากโรคโควิด -19 และก็โควิด -19 คืออะไรครับ แล้วก็รายวิชานี้ได้จัดทำคลิปเพื่อบูรณาการกับรายวิชาพฤติกรรมมนุษย์กับการพัฒนาตนนำเสนออาจารย์นันทพัฒน์ตันตระกูลครับ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับทำไมผมเห็นแต่คนเดินใส่หน้ากากอนามัยกันเต็มไปหมดเลยล่ะครับ
อ๋อครับ ก็เพราะปัจจุบันนี้ได้เกิดโรคโควิด -19 ขึ้นไงครับ
ไอ้โรคโควิด-19 นี่คืออะไรเหรอครับอาจารย์
โรคโควิด -19 นี้ก็คือโรคติดต่อซึ่งเกิดจากไวรัสโคโรนาชนิดที่มีการค้นพบล่าสุดให้ครับ ไวรัสใหม่นี้ไม่เป็นที่รู้จักเลย ก่อนที่จะมีการระบาดในเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน ในเดือนธันวาคมปี 2019 ขณะนี้โรคโควิด -19 มีการระบาดไปทั่วส่งผลกระทบแก่หลายประเทศทั่วโลกครับ
แล้วอาการของโรคโควิด-19 เนี่ยมีอะไรบ้างเหรอครับอาจารย์
อาการของโรคโควิด -19 นะครับ ก็จะมีอาการทั่วไปของที่พบมากที่สุดก็คือไข้ ไอ ลิ้นไม่รับรส จมูกไม่ได้กลิ่น และอ่อนเพลีย อาการที่พบน้อยกว่าแต่อาจมีผลต่อผู้ป่วยบางรายคือปวดเมื่อย ปวดหัว คัดจมูก น้ำมูกไหล เจ็บคอ ท้องเสีย ตาแดง หรือผื่นตามผิวหนัง หรือสีผิวเปลี่ยนตามนิ้วมือนิ้วเท้า อาการเหล่านี้มักจะไม่รุนแรงนักและค่อยๆเริ่มทีละน้อย บางรายติดเชื้อแต่มีอาการไม่รุนแรงครับ
แล้วถ้าเรามีอาการเราต้องทำยังไงเหรอครับอาจารย์
อ๋อ ถ้าเรามีอาการนะครับ เราควรไปพบแพทย์เมื่อใดหากมีอาการไม่รุนแรง เช่น ไอเล็กน้อยหรือไข้ต่ำๆ โดยทั่วไปแล้วไม่จำเป็นต้องพบแพทย์อยู่บ้านกักตัวเอง และติดตามดูอาการปฏิบัติตามข้อเสนอแนะนำของทางการในการแยกตัวออกจากผู้อื่น แต่อย่างไรก็ตามหากคุณเป็นผู้ป่วยโรคโควิด -19 ยืนยันโดยการตรวจ
แล้วไอ้โรคโควิด-19 เนี่ยมันแพร่ระบาดได้อย่างไรเหรอครับอาจารย์
อ๋อ โควิด -19 แพร่ทางละอองจากระบบทางเดินหายใจของผู้ป่วยเมื่อผู้ป่วยไอจามหรือมีอาการอื่นเช่นไข้หรืออ่อนเพลีย ผู้ป่วยโควิด -19 จำนวนมากมีอาการเพียงเล็กน้อยโดยเฉพาะในระยะเริ่มแรกดังนั้น จึงมีความเป็นไปได้ที่จะติดเชื้อโควิด -19 จากผู้ป่วยที่ไอจามเล็กน้อยและไม่รู้สึกป่วยเลย และการป้องกันโควิด -19 นะครับ ก็จะมีการป้องกันเบื้องต้นดังนี้ การรักษาสุขอนามัยของมือ การเว้นระยะห่าง รักษามารยาทในการไอจาม เป็นสิ่งสำคัญที่ควรทำตลอดเวลา และวิธีที่ดีที่สุดที่จะป้องกันตัวเองและคนที่เรารัก
อาจารย์ครับแต่ตอนนี้มันมียาที่สามารถรักษาโรคโควิด 19 ได้หรือยังครับ
อ๋อ ตอนนี้ยาที่รักษาโรคโควิด -19 นะครับ ขณะที่ยาแผนปัจจุบัน แผนโบราณ และการรักษาตามบ้านหลายตำรับอาจทำให้สบายขึ้นและ บรรเทาอาการได้ในกรณีที่อาการไม่รุนแรง แต่ก็ยังไม่มียาป้องกันหรือรักษาโควิด -19 โดยเฉพาะองค์การอนามัยโลกไม่แนะนำให้ทานยาเองซึ่งรวมถึงยาปฏิชีวนะต่างๆ ไม่ว่าจะกินเพื่อปกป้อง ป้องกัน หรือเพื่อรักษาอย่างไรก็ตาม ขณะที่มีการ ทดลอง ทางคลินิก เพื่อทดลองยาแผนปัจจุบันและยาแผนโบราณหลายสูตร องค์การอนามัยโลกอยู่ระหว่างการประสานความพยายามต่างๆ ที่จะพัฒนายารักษาโควิด -19 นี้และจะมาให้ข้อมูลข่าวสารเมื่อมีผลของการวิจัยออกมา ครับหลังจากที่ทุกคนได้ชมคลิปวิดีโอการ์ตูนของผมจบไปแล้วนะครับ ผมหวังว่าทุกคนได้มีความรู้ในเรื่องของโควิด -19 พอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะมีวิธีแนะนำที่ดีที่สุดในการออกไปไหนมาไหนหรือออกนอกบ้าน กลับมาบ้านเราต้องทำอย่างไร ขอเชิญรับชมได้เลยครับ วิธีที่ดีที่สุดนะครับในการป้องกันโรคโควิด -19 ก็คือการล้างมือบ่อยๆนะครับ และหลีกเลี่ยงการสัมผัส เอามือไปสัมผัสตาและจมูกปาก และปิดจมูก ปิดปากทุกครั้งขณะไอหรือจาม ทิ้งกระดาษทิชชู่ทันทีและล้างมือให้สะอาด และรักษาระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตรจากผู้อื่น และ สวมหน้ากากอนามัยเมื่อไม่สามารถรักษาระยะห่างกันได้ครับ ครับและก็การออกไปนอกบ้านหรือไปไหนมาไหน เราควรกลับมาบ้านแล้วก็ล้างมือให้ถูกขั้นตอนและก็ล้างให้สะอาดด้วยนะครับ ครับขั้นตอนที่1นะครับ เราก็ฟอกฝ่ามือด้วยห้ามนิ้วนะครับ ล้างถูให้สะอาดนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่2นะครับ ฟอกโคนนิ้วมือนะครับ และหัวนิ้วมือให้ทุกนิ้วเลยนะครับ ครับแล้วก็ขั้นตอนที่3นะครับ ฟอกปลายนิ้วมือกับเล็บนะครับ ด้วยฝ่ามือครับ ถูครับ ครับแล้วก็ขั้นตอนที่4นะครับ ฟอกข้อมือทั้งสองข้างเลยครับให้สะอาดครับ ครับถูให้สะอาดเลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่5นะครับ ล้างน้ำครับ ล้างน้ำที่เราฟอกสบู่ให้ออกให้หมดนะครับ แล้วก็หาผ้าแห้งนะครับ มาเช็ดมือเราให้สะอาด ให้แห้งนะครับ แล้วก็การไปไหนมาไหนนะครับ ในยุคโควิด เราต้องควรพกเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์อะไรก็ได้นะครับ ทำความสะอาดทุกครั้ง เมื่อออกไปหรือจับสิ่งของต่างๆ ในร้านสะดวกซื้อหรือ เซเว่นมินิมาร์ทต่างๆนะครับ ครับแล้วก็ วิธีที่ดีที่สุดนะครับ ในการออกนอกพื้นที่ของบ้านนะครับ ควรจะสวมแมสนะครับ แล้วก็ถ้าป้องกันให้แน่นหนาจริงๆนะครับ ผมแนะนำให้ใส่2แผ่นเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็จะใส่แมส2แผ่นครับ ครับ ก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ และกับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ